วัสดีวันอาทิตย์นะครับ <laughs> สีแดง นะครับ วันนี้เรามา ตกแต่งดูแลนะครับ กิ่ง อาร์ม เคนนะครับ แล้วก็ กรรไกรเนี่ยก็เล็มหนวดออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็รดน้ำแถว1แถว2ละ ต่อไปเป็น แถว3ที่รดน้ำเพิ่งเสร็จนะครับ แล้วก็ วันพฤหัสบดีสีแสดแล้วก็วันอาทิตย์สีแดงเนี่ยเรา ตามด้วย น้ำส้มควันไม้ครับ น้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้ แบบนี้ครับ น้ำส้มควันไม้เนี่ย ประโยชน์เยอะนะครับ ประหยัดสุด นะครับ ก็ผสมประมาณนี้นะครับกะประมาณเอา บางๆนะครับ ก็อยู่ในร้านค้าของแจ็คเนี่ยก็มีอยู่10ขวดนะครับ ก็ มีเตาถ่าน นะครับมีเตาเผาถ่านเองครับ ก็ นำมาใช้เองด้วยในบ้านเนี่ยกลายเป็นน้ำหอมไปแล้วนะครับนะฮะเพราะว่าใส่ ห้องน้ำห้องส้วมครับ นะครับ ตามอ่างล้างหน้านะครับชักโครก ตอนนี้ ในบ้านเนี่ยก็หอมไปด้วยน้ำส้มควันไม้ครับ นะเป็นกลิ่นน้ำหอมประจำบ้านไปแล้วครับ นะฮะใครได้มาเนี่ยก็จะโอ้โหยิ่งอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ กลิ่นน้ำส้มควันไม้เนี่ยเขาหอมเลยนะครับ ส่วนที่เราใช้กับ พืชผักผลไม้เนี่ย เรื่องหนึ่งที่แมลง เข้ามารบกวนใบของเราเนี่ย เขาจะ กลัวกลิ่นฉุนของ น้ำส้มนะครับ เนี่ยฮะ เขาจะกลัวกลิ่นฉุนของน้ำส้ม นะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องที่ดี นะครับที่เขากลัวกลิ่นฉุน นี่ฮะเราเริ่มที่ หัวแถวกันนะครับฉีดกันแบบนี้เลย นะฮะโอ้ นี่ครับ นี่ฉีดให้ดูฉีดให้ดูฉีดให้ดูนี่ครับ ฉีดให้ทั่วเลยนะครับ ประมาณนี้ข้างนอกนั่นก็มีรถดิน มาเทดินก็เดี๋ยวทำทางเข้าด้านหน้าสวน นะครับให้เรียบร้อยนะครับก็ ภารกิจมีมากแล้วก็ค่อยๆจัดสรรเวลา แบ่งๆทำไปวันนี้ก็ ฝากไว้ครับนะครับน้ำส้มควันไม้นะครับผม องุ่นบ้านจักรนารายณ์สวัสดีครับ